สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเอสก็จะไปตามตัวเลขของหลวงพ่อวัดถ้ำพาไสนะคะ เพราะว่าวันนี้เอสก็ตั้งใจที่จะไปทำบุญด้วยนะคะ วันนี้ก็จะซื้อสังฆทานไปถวายทำบุญที่วัดของหลวงพ่อนะคะ งวดที่ผ่านมาก็น่าเสียดายนะคะเอสซื้อแต่3ตัวนะคะ เลขของหลวงพ่อนะคะที่เขียนให้นะคะ หลวงพ่อให้175กับ070นะคะ เดี๋ยวเอสจะให้ดูของงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ นี่นะคะ ตัวเลขของหลวงพ่อที่เขียนให้นะคะ งวดก่อนนะคะ175กับ070นะคะ ตัดเล่นก็เข้า7557เต็มๆนะคะ ก็ถือว่าตัวเลขของหลวงพ่อเข้านะคะ เพราะว่าแอดก็ไปครั้งแรกนะคะ แล้วก็ ขอโชคกับท่านนะคะ ก็ตัวเลขของท่านก็เข้านะคะ วันนี้ก็เลยไปตามตัวเลขจากหลวงพ่อนะคะ มาฝากกับ FC นะคะ เพราะว่าหลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยตัวเลขจากท่านนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
มันเก็บมาตาย
นี่นะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้แอดก็ไปถึงวัดแล้วนะคะ ก็กำลังจะถวายสังฆทานนะคะทำบุญกับหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อบอกว่าถ่ายคนไปทำบุญได้นะคะ แต่ว่าหลวงพ่อไม่อนุญาตให้ถ่ายหลวงพ่อนะคะ แต่ว่าเอาตัวเลขมาแบ่งปันได้นะคะ
ไม่มีใคร
กดขึ้น
เออดีเลยยาวไป
หัว ตั้งจิตอธิษฐานขอ
แต่ไปคุยกับหลวงพ่ออาจารย์พรชัยนี่ก็ดี
อะไรก็ได้สำหรับตัวเราที่จะขอเด้อ
อาจารย์พรชัยอยู่วัดถ้ำผึ้ง
เราปรารถนาสิ่งใดขอเอาเอง
เคยหลวงพ่อไปบอกวัดถ้ำผึ้งก็ไป
ประสงค์สิ่งใดก็ขอเอา
เป็นพระอยู่
อ๋อ
ขอให้ตัวเองเสร็จให้อุทิศบุญกุศลให้ปู่ย่าตายายเรา
กับผม 2 ปีนี่ผมไม่ออกไปไหนเลยไม่ไป
พ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าเรา
วันนี้มีคนเยอะไหม
เพื่อนสนิทกันในเวร
คอย
ที่วัดทำพึ่ง
take care
ฮะ
ที่วัดทำพึ่งมีคนเยอะไหมวันนี้
ถ้ำผึ้งก็ไม่เยอะหรอก
สิ่งที่เรา
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อธิษฐานจิตวันนี้
ถ้าเป็นวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะเยอะทุกที่เลย
วันหน้าย่อมประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ช่วงปีใหม่ก็อาจจะมีเยอะเพราะว่าคนเข้ามานะกับปีใหม่เนาะ
ถูกต้องทุกที่ทุกที่ที่เหมือนกัน
ทุกที่
งานปีใหม่เห็นคิวยาวถึงไม่มีที่จอดรถ
อืม
เยอะอุ๊ หลวงตาเลยต้องเดินไปตามผมมาไอ้ตอนแรกๆเอาพระไปต่างจังหวัดเนี่ยมา ยกถุงยกซองเป็นหลวงตา เดี๋ยวโยมนะ
เตรียมน้ำหยาดหนูเอา ยะถาวะริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังปะเมวะ สะมิจจตุสัพเพวเรนตุสังฆปาจันโทปนะราโสยะถามณิโชติราโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันรายโยสุขิติคายุโกภวะอภิวาทันสุปทาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขัง พลังยันจักโขทักขินาทินาสังคัมปิจิตาทีคารตังตายัสสะทานโสอุปกปติโสยธรรมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะปูชา จักตาอุลาราพลันจักขุนนมนุทังตุมเหปุญญังปาสุตังอนปกันติภวะทุสัม พระมังคลังรักขันตุสัพเทวตาทัพพพุทธาสัพธรรมาสัพสังฆานภาวินัสธาโสที พระมันตุเตสาธุ อันนี้ มันคือโมเตนะ
เคยโมเต
อายุประมาณนั้นอายุเท่าไหร่เลย
17ค่ะ
จอเกิดเดือนอะไรลูก
เกิดเดือน
สิงหา31สิงหาเจ้าค่ะ
จอสิงหาถามว่าดีไม่ดี
ค่ะก็หลังจากที่แอดทำบุญเสร็จนะคะ แอดก็ที่แรกนะคะแอดก็ขออนุญาตหลวงพ่อนะคะ ขอถ่ายคลิปนะคะแต่ว่าหลวงพ่อไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะคะแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่า ให้เอาตัวเลขมาพูดเอาเองก็ได้นะคะหลวงพ่ออนุญาตแบบนี้นะคะแต่ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ แอดก็เลยไม่ได้ภาพบรรยากาศที่วัดมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่างวดก่อนแอดก็ถ่ายเนาะ ถ่ายบริเวณวัดเนาะ แต่ว่าแอดก็ไม่ทราบเนาะว่าหลวงพ่อ ไม่ให้ถ่ายเนาะแต่พอไปวันนี้หลวงพ่อก็ไม่อนุญาตนะคะ แต่ว่าถ่ายรูป มาดูได้นะคะแต่ว่าไม่อนุญาตให้ ออกสื่อนะคะหลวงพ่อไม่อยากจะดังนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ต้องเข้าใจนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะหลังจากทำบุญเสร็จ แอดก็ยื่นสมุดให้หลวงพ่อจดให้นะคะ หลวงพ่อก็จดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็มีตัวเลขมาแบ่งปันนะคะตัวเลขจากหลวงพ่อวัดถ้ำผาใสนะคะ จดให้2ชุดนะคะ ก็ตัวเลขจากหลวงพ่อวัดถ้ำพาไสนะคะ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ หลวงพ่อเขียนให้นะคะ 250 250 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวให้ 30 นะคะ 2 ตัวให้ 30 นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ถ้าเลขหลวงพ่อเข้าอีกนะคะแอดก็จะไปทำบุญอีกนะคะ ไปหาตัวเลขมาแบ่งปัน FC สมาชิกช่องเหมือนเช่นเคยนะคะ เนี่ยนะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ 2552 2002 5005 แล้วก็ 3003 นะคะ ตัดเล่นก็จะได้ 4 ชุดนะคะ แต่ว่าหลวงพ่อบอกว่างวดนี้น่าจะมาล่างนะคะ หลวงพ่อบอกนะคะ ทีแรกที่แอดยื่นสมุดไปให้หลวงพ่อจดนะคะ หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยไงตัวเลขหลวงพ่อบอกนะคะ เพราะว่าแอดก็จดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เนาะ หลวงพ่อบอกว่าจดทำไมอีกนี่ตัวเลขมีแล้วหลวงพ่อบอกนะคะ สงสัยหลวงพ่อน่าจะเน้นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้ FC เนาะ2ตัวล่าง เน้น 30 นะคะ นี่ค่ะ เน้น 3003 นะคะ ถ้า FC ท่านใดชอบนะคะ ก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะงวดนี้อาจจะโชคดีไปด้วยกันอีกก็เป็นได้นะคะ แล้วก็จะได้ไปทำบุญกับหลวงพ่ออีกนะคะ ถ้าโชคดีเนาะค่ะก็เอสก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขของหลวงพ่อในงวดนี้นะคะ เข้าอีกนะคะ แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขของหลวงพ่อวัดถ้ำพาสายในงวดนี้นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ จะได้มีเงินทำบุญในวันขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ